ฮัลโหล สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ Kenny จะทำเมนูข้าวผัดนะจ๊ะทุกคน นี่แหละจ้า ก็จะมีใส่ผักเนาะจ้ะแครอท มีใบหลีกนะจ๊ะทุกคน แล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่เนาะ มีสุกินี่จ้ะบวบสุกินี่ วันนี้จะผัดใส่หมู มีไข่นะจ๊ะทุกคน แล้วก็เป็นข้าวกล้องจ้ะวันนี้เนาะ จะผัดเพื่อสุขภาพจ้า จ้า อันดับแรกนะจ๊ะ Kenny ก็จะใส่น้ำมันลงไปนะจ๊ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันกระเทียมจ้ะ Kenny ไม่ใส่กระเทียมนะจ๊ะผัดเนาะ น้ำมันกระเทียมนิดหน่อยจ้า แล้วก็จะมีน้ำมันพริกนิดหน่อยนะจ๊ะทุกคนลงไปเนาะ รอให้น้ำมันร้อนแล้วเราจะนำทำการผัดกันนะจ๊ะทุกคน อันดับแรกเราก็จะนำหัวหอมที่เราหั่นนะจ๊ะทุกคนใส่ลงไปเนาะจ้ะเราก็จะนำเขาไปผัดนะจ๊ะ ให้หอมเนาะไม่สูตรนี้จะไม่ใช้กระเทียมนะจ๊ะทุกคน เพราะว่ากลิ่นกระเทียมพ่อบ้านก็ไม่ค่อยทานเนาะจริงๆแล้วเขาก็จะหอมมากกว่าเนาะจ้ะเวลาเขาใส่กระเทียมลงไปเนาะจ๊ะเราผัดหอมหัวใหญ่ให้หอมนะจ๊ะทุกคน เนาะ นี่แหละจ้ะเขาจะผัดให้หอมหัวใหญ่เขาเริ่มแบบส่งกลิ่นหอมนะจ๊ะแค่นี้ใส่สูตรน้ำมัน มีน้ำมันรับเนาะจ้ะน้ำมันกระเทียมด้วยจ้ะทุกคน น้ำมันกระเทียมแล้วก็ ก็จะมีน้ำมันพริกเนาะจ้ะเพื่อเพิ่มความเผ็ดนิดนึงเนาะทุกคนหลังจากนั้นนะจ๊ะเริ่มหอมแล้วจ้ะเราก็จะใส่ เนื้อหมูที่เราหั่นเป็นชิ้นสันในคอหมูนะจ๊ะทุกคนเนาะ ใส่ลงไปจ้ะเราก็จะผัดเขา ให้หอมจ้ะ จ้าหลังจากที่เราผัดหมูไปได้สักพักหนึ่งเนาะจ้ะก็จะเริ่มแบบว่าสุกขนาดปานกลางเนาะจ้ะทุกคน ในขั้นตอนนี้เราจะเริ่มทำการปรุงรสเนาะทุกคน แค่นี้ก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปเนาะจ้ะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปจ้ะทุกคน จ้ะหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปเนาะจ้ะตามด้วยน้ำมันหอยนะจ๊ะทุกคนเนาะ ปรุงรสได้ตามใจชอบด้วยจ้ะแล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะจ๊ะ ผัดให้เข้ากันอีกรอบเนาะจ้ะเพื่อความแบบว่า ความอร่อยของเขาเนาะทุกคน เมื่อเครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันดี ทำการชิมนะจ๊ะ ทุกคนนี่แหละจ้ะเนาะ แค่นี้บ่มีพริกหวานเนาะจ้ะก็จะบ่ได้ใส่พริกหวานลงไปด้วยจ้ะ ในข้าวผัดเนาะ <coughs> หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผักเนาะจ้ะผักที่เขามีเนาะจ้ะก็จะมี ตัว เป็นสุกินีลงไปเนาะจ้ะ แล้วก็จะมีแครอทเนาะทุกคน แครอท หอมหัวใหญ่ แล้วก็จะใส่ใบหลีกลงไปจ้ะ ใส่ใบหลีกแล้วจะเหลือไว้แต่งหน้านิดนึงนะทุกคน นี่แหละจ้าหลังจากนั้นเราก็จะผัดเขาให้เข้ากันดีเนาะจ้ะทุกคน ผัดเขาให้เข้ากันดีจ้า โอ้ยไม่ค่อยมั่นใจกับไอ้ นี่เลยจ้ะทุกคน ผัดให้ผักเขาสุกขนาดปานกลางเนาะจ้ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะ เติมเข้าไว้นิดนึงเนาะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพักในส่วนนี้ <coughs> ไว้นิดนึงนะจ๊ะ ถ้าจะพักไว้จังซี่เลยจ้าทุกคน แต่หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไข่ลงไปจ้า ใส่ไข่ลงไปเนาะทุกคนเราอย่าเพิ่งผัดรวมกันเด้อจ้ากับไข่เนาะเราปล่อยให้ไข่เขาแบบสุกก่อนนิดนึงนะคะ เราก็ปล่อยตรงนี้ลงไปเนาะจ้ะให้ไข่เขาสุก เราจะไม่ใส่ไข่ลงไปเด้อจ้ะทุกคนเพราะว่ามันจะเวลาไข่เขาไปผสมกันจะเป็นเหมือนผัดไข่เนาะจ้ะ เราก็จะเหลือให้ไข่เขาแบบว่า แข็งตัว <laughs> แบบว่าเป็นไข่ข้นนิดนึงเนาะจ้ะทุกคน รอนิดนึงเนาะ ก็จะออกมาประมาณนี้เนาะจ้ะทุกคน <laughs> เมนูข้าวผัด ข้าวผัดในสไตล์ต่างแดนเนาะ นี่เลยจ้าก็จะเป็นจังซี่เนาะทุกคน ไข่เราจะเริ่มแบบว่า พอไข่เราเริ่มสุกแล้วเนาะเราก็จะผัดรวมกัน นะจ๊ะก็จะผัดทุกอย่างรวมกันกับไข่เนาะ เห็นบ่จ้ะนี่เลยจ้า สำหรับขั้นตอนนี้เนาะจ้ามันบ่ค่อยเผ็ดปานใดเนาะจ้าทีนี้ก็จะใส่ซอส chili sauce ลงไปเนาะจ้าเพื่อเพิ่มความเผ็ดของเขานิดนึงเนาะจ้ะทุกคน จริงๆแล้วเราสามารถใส่พริกลงไปได้นะจ๊ะ คนเขาให้เข้ากันดีเนาะทุกคนนี่เลยจ้า แล้วหลังจากนั้นด้วยจ้าเราก็จะ จ้าหลังจากนั้นเราก็จะใส่ข้าวลงไปเนาะทุกคน นี่เลยจ้าเราจะใส่ข้าวลงไปเนาะจ้า ใส่ลงไปครึ่งนึงก็พอเนาะทุกคน ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเด้อทุกคน นี่เลยจ้าข้าวผัดเนาะจ้าทุกคน ข้าวกล้องผัดนะจ้าในสไตล์ต่างแดนเนาะทุกคนหอมมากเลยจ้า ผัดให้เข้ากันดีเนาะจ้าหลังจากนั้นเราก็ชิมรสชาตินิดนึงเนาะถ้าใครชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงรสได้ตามใจชอบนะจ๊ะการทำข้าวผัดเด้อทุกคนถ้าข้าวแฉะจะผัดไม่อร่อยเนาะจ้ะแต่นี่คือข้าวพอดีเนาะก็จะผัดออกมาได้สวยงามนะจ๊ะทุกคน นี่เลยจ้าคนเขาให้เข้ากันเนาะทุกคน เรียบร้อยเลยจ้านี่แหละข้าวผัดเนาะจริงๆถ้าข้าวเขาไม่แฉะเนาะจ้าก็จะสวยเนาะทุกคน ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยเด้อจ้าเด้อนี่เลยจ้านี่คือข้าวผัดนะจ๊ะในสไตล์ต่างแดนเนาะทุกคนเมนูง่ายๆนะจ๊ะเดี๋ยวแค่นี้จะชิมเนาะทุกคน แซ่บจ้า จ้าขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้าเดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้าเนาะวันนี้ข้าวผัด ในสไตล์ต่างแดนเมนูง่ายๆนะจ้าเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า